สวัสดีครับ มาเจอกันคลิปนี้ครับ ต้องเล่าความหลังนิดหนึ่ง ผม เพิ่งพูดถึงทนายเดชา สองสามคลิปที่ผ่านมาครับ เรื่องการพูดจา เรื่องการไปทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ครับ เรื่องการอวดรู้ นะฮะ ก็ได้เห็นแล้วครับว่า นะหลังจาก ท่านรองเต่า ออกมาพูดนะครับ ว่า ระวัง ติดคุก นะครับ ท่านก็ถือว่าพูดหนักอยู่เหมือนท่านท่านปรามปรามนะครับ ทนายเดชาเองก็ออกมาพูด บอกว่า เวลาท่าน แถลงข่าว นะครับอาจจะพลาดพลั้งอาจจะติดคุกก็ได้ ผมก็อธิบายไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยครับเวลาเขาแถลงข่าวนี่ครับเขาได้หลักฐานมาจากผู้แจ้ง นะครับเขายิ่งปิด นะครับสำนวนต่างๆเขายิ่งปิดนะครับ แต่ทนายเดชาเองนี่ครับ เหมือนเขาปิดทนายเดชาก็ยิ่งเปิดครับ เหมือนกันกับกรณีของ ทนายตั้ม นะครับทนายตั้มนี่ทนายเดชาก็บอกว่าได้คุยกับนะฮะ ได้คุยกับทนาย ที่ทำคดีให้ทนายตั้มนะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ นะก็หน้าแตกไปหลาย เขาเรียกว่าหน้าแตกไปหลายแผลครับ เออหน้าแตกไปหลายแผล สุดท้ายล่าสุดครับวันพ่อนะครับออกมาพูดอีก ทัวร์ลงนะครับทัวร์ลงทนายเดชาจนได้ลบคลิปหนีนะครับ เพราะว่าทัวร์หลายขบวน ทัวร์หลายหน่วยงานเหลือเกินครับลงที่ทนายเดชาทนายเดชาบอกว่าทนายเดชาเป็นคนสาธารณะนะครับเป็นทนายที่ดังอยู่แล้วนะครับวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้คนอื่นต้องวิพากษ์วิจารณ์ทนายเดชาได้ครับ ผมก็ ผมบอกแล้วนะผมเคยวิจารณ์ทนายเดชานะครับนะ ด้วยความรักนะครับ ในฐานะเราก็อยู่หน้า YouTube ด้วยกันหน้าสาสาธารณะเหมือนกันต้องบอกว่าเป็นคนบุคคลสาธารณะนะครับเราต้องวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ ในฐานะในการพูดแต่ครั้งแต่ละครั้งนะครับมีเหตุมีผลสู้กันนะครับหนึ่งนะครับ ทนายเดชาบางทีเนี่ยครับ ใช้คำหยาบ หยาบโลนด้วยนะ เอ่อใช้กับอดีตนายกรัฐมนตรีก็อีโน่นอีนี่นะครับอีตอแหลก็มีนะครับนี่เป็นคำพูดของทนายเดชาผมบอกว่าการเป็นทนายนะครับหนึ่งแล้วคนก็มองนะครับสอง คนก็ต้องถือว่าให้เกียรตินะ ให้เกียรติเรื่องการพูดการจาเรื่องเรื่องวาจาที่จะพูดออกมาแต่ละคำนี่ต้องระมัดระวังครับนะนี่ก็โอ้โหออกมาเนี่ยครับนะ บางทีก็บอกว่าตัวเองเนี่ยนะ สบายสบายครับมาไวก็ออกมาพูดนะครับมันเป็นแบบอย่างไม่ดีนะครับถ้าคุณจะติจะติงคนอื่นนะครับถ้าคุณจะบอกคนอื่นคุณต้อง ทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมเห็นแล้วนะครับนะเวลาออกมาไล่เวลาออกมาพูดนะครับ เนี่ย ต้องเตือนกันได้นะ นะครับ เพราะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะครับ เห็นไหม หลายครั้งที่คุณพูดผิด หลายครั้งคุณบอกว่าคุณให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนให้ความรู้ด้านกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชนครับ คือเรื่องกฎหมายนี่ต้องแม่นครับ จะให้ผิดผิดไม่ได้ครับให้ผิดคุณตีอ่าคนแต่ตีความไปอย่างอื่นครับ ทำผิดเลย นะครับอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอมันมันมันทำอย่างนี้ได้เหรอนะครับหนึ่ง ห้ามแนะแนว ให้คนทำผิดกับสองคุณต้อง อ่านกฎหมายแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้คนทำผิดครับ นะ ที่ผมบอกว่าทนายเดชาพูดถึงบอกว่าทนายตั้มหรือคดีใครก็แล้วแต่ครับถ้าจะทำผิดกฎหมายครับไม่ต้องเอาเมียเข้ามายุ่งนะครับ มันถูกต้องตามที่ผมพูดหรือไม่นะครับ นะ ผมก็ไม่ได้เก่งหรอกครับ แต่หลักการพูดมันต้องระวังนะฮะ นะต้องให้คนยึดถือได้ต้องให้คนนำทางได้ครับนะว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่สมควรทำนะเรื่องแบบนี้มันสมควรทำนะครับเรื่องแบบนี้มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายบ้านเมืองของเรานะนะครับต้องพูดอย่างนั้นครับ ไม่ใช่ไปแนะแนวเขาครับ เออไม่ใช่ทะแนะนะครับ เป็นทนายครับ นะแต่ก่อนเนี่ยทนายจะพูดแต่ละคำเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยครับแทบจะไม่มีบทบาทนะครับในหน้าสื่อครับทนายนะครับทุกวันนี้ครับทนายหน้าสื่อครับ ทนายเป็นทะแนะครับ แนะอย่างนั้นแนะอย่างนี้ครับเออเรื่องไม่จบครับนะ มันเป็นภาพที่สังคมที่สังคมเนี่ยเขาออกมาตราหน้ามาด่ามาว่านะครับ ทนาย ทะเลาะกับทนายตอนนี้ครับนักกฎหมายทะเลาะกับนักกฎหมายครับเห็นต่างกันครับและพี่น้องประชาชนว่าเราก็ถามบอกว่าเฮ้ยแล้วพวกมึงเรียนกฎหมายฉบับเดียวกันหรือเปล่า นะมีกฎหมายที่บ้านเมืองเขาเขียนไว้เนี่ยมันฉบับเดียวกันหรือเปล่าพวกมึงมาเถียงกันอยู่นี่นะครับ และล่าสุดครับมันก็เป็นแบบอย่างสิเออตอนนี้พระ เถียงพระครับ ไม่ลงรอยกัน นะ แตกแยกไหมครับแตกแยกครับเนี่ยความเชื่อเชื่อเชื่อมั่นมีไหมครับ ไม่มีครับทนายเช่นเดียวกันครับ กูก็แน่มึงก็แน่ครับออกสื่อด้วยกันนะครับ เออ กูก็แน่มึงก็แน่ก็ ทะเลาะกันอยู่นะ พี่น้องประชาชนก็บอกทะเลาะกันนะ นะ ทะเลาะกันขัดแย้งกันครับ เออ มันเรียนมาจากสถาบันไหนวะนะต้องถามแบบนั้นนะครับเออมึงจบเนติมากูก็จบเนติมาเหมือนกันครับระดับด็อกเตอร์มาเถียงกันครับเรื่องบทบาทเรื่องกฎหมายนี่ครับ เอ๊ะทำไมมองไม่เหมือนกันครับได้ครับแต่มันต้องเป็นข้อเดียวกันดิ นะ ตอนนี้ทนายเถียงทนายตอนนี้ครับ พระ สงฆ์ เถียงสงฆ์ครับเออ ยังไม่พอครับ ยังไม่พอ ตอนนี้ครับ อวดเก่งอวดอุตริมนุษยธรรมเช่นเดียวกันกับทนายต่อทนายเนี่ยครับทนายกับทนายตอนนี้พระต่อพระครับ ล่อกันวุ่นวายเละเทะหมดนะครับ คนก็มองว่าศาสนาเนี่ย มันเข้าไปทำไม บวชเข้าไปทำไม นะครับ บวชเข้าไปทำไม บวชไปอาศัยผ้าเหลืองหากินเหรอ เขาถามแล้วครับ เวลาไปออกรายการเนี่ยครับ หัดปฏิเสธเขาบ้างครับ นะ โอ้ยโยมเอ้ย เข้าไปแล้วนะทำให้พี่น้องประชาชนให้พุทธศาสนามันสับสน นะ อาตมาไม่ไปหรอก เนี่ยออกรายการไม่ต้องอยากดังครับ นะอยากดังดับด้วยซ้ำไปครับตอนนี้ครับ นะฮะ อยากดังดับด้วย ไม่ได้หรอกครับ เนี่ยรู้ตัวเองนะครับ เนี่ย ผมไล่ให้ไปดูคอมเมนต์ ผมไล่ให้ไปดูว่า พี่น้องประชาชนที่เขาดูทีวีเนี่ยเขาถอดรองเท้าเฟี้ยงแล้วนั่นหมายความว่าอนาคตคุณจะไปบิณฑบาตที่ไหนไม่ได้ครับ นะแล้วคุณมาเถียงใครเถียงกับ ฆราวาสครับ เออ พระสงฆ์เอามาเถียงกับฆราวาส อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วครับเนี่ยความรู้สู้เขาไม่ได้ครับ เนี่ยผมมองนะครับ ผมต่อให้อย่าว่าปรริญญาสิบเลยครับปรริญญาสิบเลยครับปรริญญาเอออย่าอย่าว่าปรริญญาเก้าเลยครับปรริญญาสิบผมก็ท้าครับนะฮะ สู้อาจารย์เบียร์ไม่ได้ครับอาจารย์เบียร์เป็นคนที่สอนธรรมะ ตรงๆนะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆนะครับ นะฮะซึ่งสไตล์เดียวกับพระอาจารย์พยอม ผมพูดแล้วครับเทปก่อนผมก็พูดว่าสไตล์เดียวกับพระอาจารย์พยอมครับแต่พระอาจารย์พยอมเองนี่ครับ ท่านห่มเหลือง ท่านอยู่ในสงฆ์ครับ นะครับเป็นพระ อาจารย์เบียร์เนี่ยถือว่า อ่าพระก็บอกว่าตัวเองเนี่ยห่มเหลือง นะ เป็นลูกศิษย์พระตถาคตแท้ๆแท้ๆพูดง่ายๆสายตรงนะครับก็คิดว่าตัวเองเก่งนะตัวเองรอบรู้ทุกเรื่องครับแต่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขารู้ เขาฟังแล้วครับ เขาสมเพช เวทนาครับ เขาบอกว่ามาทำไม มาช่วยมาช่วยสร้างจรรโลง พระธรรมศาสนาเหรอครับนะพระธรรมวินัยเหรอครับ มาช่วยเผยแผ่ศาสนาหรือครับ ออกแล้วออกเล่าครับขนกันมาครับมาตายอยู่หน้าจอเนี่ยครับสามสี่ องค์นะครับไม่รู้จะเรียกองค์หรือเรียกอะไรกันแน่นะตอนนี้ครับเออคำว่าองค์เนี่ยยังเรียกไม่ลงเลยตอนนี้ครับแต่คิดตะขวงใจตัวเองเหมือนกันนะฮะ นี่นะ ถึงได้บอกว่า ทนาย ทะเลาะกับทนาย พระทะเลาะกับ พระครับ พระด้วยกันเองยังรับไม่ได้เลยครับ นะแถมยังมาเถียง มาเถียงพวกญาติโยมที่เขาเอาข้าวไปให้ฉัน เอาภัตตาหารไปให้ฉัน แล้วจะอยู่ได้ไงครับ ผมว่ากลับวัดเนี่ยเข้าวัดไม่ถูกอ่ะ หลายคนก็บอกว่า ให้ สำนักพุทธเขาจัดการเถอะหนุ่มเสอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวจะบาปหนักเข้าไปอีกครับถ้าเราเป็นคนศาสนาพุทธ เป็นคนพุทธแท้ๆครับเห็นคนที่มาย่ำยี เห็นคนที่มาทำให้ศาสนาเสื่อมเสียเสื่อมเสียครับ เราไม่พูดเราจะบาปหนักกว่านั้นอีกครับ ผมไม่กลัวครับ ผมยอมบาป นะผมต้องพูดตรงนี้ครับ แต่ออกมาลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ยไม่เกรงใจใครเลยครับ พูดเอาไปเอาแต่เขาเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาบอกไปแต่รู้ตัวเองอย่างเดียว นะคนอื่นไม่สนครับนะ เวลาเขาไล่มาจริงๆครับจนตอบ ตอบเขาก็ไม่ได้ นั่นหมายความว่าความรู้ตัวเองไม่มีครับแต่อวด อวดอุตริมนุษยธรรม เขาบอกงั้นนะ แค่นี้มันก็จบแล้วครับ การเป็นพระสงฆ์ นะครับ ทุกวันนี้ถ้าเกรงใจผ้าเหลืองอยู่ครับ นะ พระ เจ้าวาดต่างๆที่ออกมากลางกันอยู่ทุกวันนี้ครับ อยู่ในวัดดีๆก็ดีอยู่แล้วครับ ทุกวันนี้คนเข้าวัดก็น้อยอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยอย่างอาจารย์เบียร์เองเนี่ยครับเขาออกมาเนี่ย คนฟังไปทั่วโลกนี่แทบจะไม่มีไม่เสียเงินสักบาทครับ แต่พระดังๆบางทีเทศนี่ครับแฝงด้วยธุรกิจด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวก็ มี น้ำมนต์บ้างแหละ เดี๋ยวก็มีขันห้าบ้างแหละ เดี๋ยวก็มีเขาเรียกว่า เครื่อง ถวายบังสกุลบ้างละ นะครับเออ การที่จะเป็นผู้คนบริสุทธิ์ผุดผ่องเข้าไปในวัดเนี่ยครับโอ้โหเสียตั้งแต่ตู้แรกครับ ลอดซุ้มประตูโขงเข้าไปเนี่ย นะซุ้มประตูวัดเข้าไปก็ก็เสียเงินแล้วครับ นะ ให้มันน้อยๆหน่อยนะครับผมไม่กลัวบาปหรอกครับผมก็จะพูดตรงๆแบบนี้แหละนะครับ เออ เพื่อจะลงศาสนาครับเพื่อสกิจสเกาครับนะไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าอาวาสแล้วไม่ผิดนะ ห่มเหลืองแล้วพูดไม่ผิดนะ นะก็เยอะเหมือนกันครับที่โดนแบบนี้ครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ นะฮะ ผมคนหนึ่งนะไม่กลัวบาปแต่พูดเรื่องนี้ครับ ฝากไว้ให้คิดกับอยู่วัดได้อยู่ครับ เขาให้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในวัดครับ อย่าคิดอยากได้แสงครับ แสงบางทีเนี่ยมันเข้าตาก็ตาบอดนะ นะครับ มันเข้าลำตัวเนี่ยเป็น รังสีต่างๆเข้าไปนี่ครับเป็นเชื้อมะเร็งใหญ่ครับตายได้เหมือนกันครับคำว่าแสงครับ ไม่ใช่ว่าแสงมีแสงแล้ว มันจะรุ่งเรืองอย่างเดียวมันไม่ใช่ครับมันเป็นอันตรายเหมือนกันก็ฝากไว้ครับ นะพระที่อยากดังทนายที่อยากดังครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ